พระเอกคือขุนนางหัวสมัยใหม่แห่งโชซอน ที่เพราะผลักดันเรื่องความเท่าเทียม เลยถูกเนรเทศ ถูกตามคิว และได้ข้ามเวลามาในยุคปัจจุบัน กับซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ สูตรลับพ่อครัวหลงยุค เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ rom-com แฟนตาซีที่ไม่ได้มาแค่ขายขำค่ะ แต่เขายังมีเส้นเรื่องที่เข้มข้น แถมตีแผ่ความไม่เท่าเทียมในสังคมเกาหลีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยังส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารอีกด้วยค่ะ คือพระเอกเรื่องเนี้ยทั้งเก่งฉลาดหลักแหลม รักอิสระ และรักการกินเป็นชีวิตจิตใจ แต่เขากลับมีท่านพี่ใจร้ายค่ะ ที่ถือยศถืออย่างและมีความคิดเห็นตรงกันข้าม เมื่อปราบพยศพระเอกไม่ได้นะคะ ก็เลยคิดจะคิวพระเอก แต่ในช่วงเวลาเป็นตุยค่ะ พระเอกเนี่ยก็ได้ข้ามเวลามาในยุคปัจจุบัน มาเจอกับนางเอกนะคะ ลูกสาวเจ้าของร้านอาหารชุดแบบบ้านๆที่รักความยุติธรรมจนถูกไล่ออกจากงาน แถมเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นลุงเร่ร่อน ที่สำคัญเนี่ยพระเอกยังได้เจอกับคนที่หน้าตาเหมือนกับท่านพี่เป๊ะๆ แต่ในยุคนี้ค่ะ เขาคือเชฟระดับ high-end ที่ต้องการซื้อร้านอาหารของแม่นางเอก งานนี้ค่ะ พระเอกก็เลยกลายมาเป็นพ่อครัวจำเป็น ที่จะมาช่วยนางเอกนะคะ ปกป้องร้านใกล้เจ๊งนี้ไว้ให้ได้ มันก็จะเป็นการต่อสู้กันนะคะ ระหว่างร้านอาหารสองร้านที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน แต่ต่างกันสุดขั้ว ร้านหนึ่ง high-end สุดค่ะ แถมเจ้าแผนการ อีกร้านหนึ่งคือสไตล์บ้านๆธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเน้นอร่อยถูกแล้วก็ทำเพื่อลูกค้านะคะศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไร รวมถึงพระเอกนะคะ จะสามารถกลับไปยังโชซอนได้ไหมต้องไปติดตามกันค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ได้สองไอดอลสุดฮอตอย่างซิ่วหมินจากวง เอ็กโซ และ เอ็กซี่ จากวงอูจูโซยอมาประกบคู่กัน บอกเลยว่าสวยหล่อนะคะ เคมีดีน่ารักมากๆค่ะ และที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมไปเล่นฟิลเตอร์ของซีรีส์เรื่องนี้กันนะ มาลุ้นกันค่ะว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเชฟระดับไหน โดยเรื่องนี้นะคะ สามารถรับชมทั้งแบบซับไทยและพากย์ไทย ได้ทาง โมโนแม็กซ์ ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ไหนใครดูเรื่องนี้แล้วสนุกขนาดไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยป้ายยาเพื่อนๆกันได้นะ